สวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้นี่ครับเราจะมาเก็บเบื้องหลังบรรยากาศการถ่ายเลขา PRATHAN หิวให้ดูนะครับ วันนี้นะครับผมมีแขกรับเชิญพิเศษโอ้โห
โคตรเจียวอ่ะโคตรได้อ่ะ
โน
เออนี่คุณหมอจะแต่งเป็นอะไรครับ
ให้มันเป็นยักษ์อะคือเหรอ
แป้ง เออเขียนคิ้วเป็นยักษ์ไหม
ให้มันเป็นยักษ์
เขียนเขียนคิ้วแบบยักษ์ไหม
เปลี่ยนบทเปลี่ยนบทเอาเป็นยักษ์โผล่ขึ้นมาถือกระบองถือสากอะไรเงี้ย
อืม เออ
นี่ช่างแต่งหน้าเราก็เซ็นลิงก์นะครับผมแม่
เออ
คัดตะแกรงก็ได้เอา
ฝีมือฝีมือ
ฮะ
คัดคัดตะแกรงให้มันออกมาน่ะ
ฝีมือฝีมือ
อันนี้เหลือทำอะไรครับ
เดี๋ยวเราต้องลง
เยอะโคตรขาวเลย
ล ลองแตะก่อนนะครับ
ลองแตะเอา
อ่าลองลองพื้นลองพื้น
อ่ะมุกไหนลองแตะ
ไอ้โพมันหลิ่นรองเท้าไปแล้วเหรอ
อ๋อเอาลองแตะ
อ๋อนี่ลองแตะโอ
อ๋อลองแตะลอง
้
เออ
แตะ
นั่นแหละครับก็บรรยากาศวันนี้เดี๋ยวเราดูไอ้มอสมันแต่งตัวเสร็จนะครับ เดี๋ยวทุกคนก็ตามไปดูใน TikTok นะครับ คาดว่าลงคลิปนี้แล้วใน TikTok ก็น่าจะลงแล้วนะครับ เลขาพานิว EP ที่ 47 มั้ง EP นี้เนาะ
ใช่
ใช่ EP ที่ 47 นะครับทุกท่านก็รอไปดูกันได้ว่าเราเล่นเป็นอะไรกันนะครับ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้ใน YouTube จะเก็บเป็นเบื้องหลังเอาแล้วกันถึงหน่อยครับ
เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ แล้วก็เสร็จแล้ว
เออท่านมาดา
เออทานได้นะ
หนวดไม่ก่อน
มึงทา
นี่นี่
มึงไม่ได้ทาปากเลย
อืม
ขอ
อืมอันนี้
เอ้ยดูไอ้โฟแจมนะ
โฟมใจเย็นนะโฟ
เราหากันมาเขียนคิ้วกัน
ใจเย็นนะ
อ่ะเงินอ่ะเงินอ่ะ
องค์เทพสามตาระบดลใจ
มึงทำอะไรกันวะเนี่ย
ไหน
เอ้ยนี่มาสคาร่า
ผู้หญิงเฮีย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกันดิน
โอ้
หมาปัง
หมูไม่ต้องแยกเอาไว้
หมาปังหมาติดเลี่ยนเลยว่ะ
อ่า
อืม
พอนี่เท่
เออปัดบนตาเลยปัดบนตา
เออ
มึงก็ลืมตาไปเลยไอ้หมาเอ้ย
ขนตามันไม่มี มึงก็ดูเรื่องไปเลยเออ
ปัดขนคิ้วไปแล้ว
เออ เออ
นี่เราต้องปัดขนคิ้วเป็นยักษ์ก่อน
เอ็ด
ช่างเซียนบิง
อืม
เออสไตล์การแต่งหน้าไม่มีใครเทียบได้แล้วในโลกนี้
กูว่ากางเกงไม่ได้ว่ะเฮ้ย
มัน
เออ
งั้นผมมาข้างหน้าครึ่งตัว
ไหนดูดิไหนดูดิสไตล์การแต่งหน้าของเซียนบิงเป็นไง แต่งหน้านะครับ ไม่ไหวเลย จะรั่วโอ้โหสาวมอสอื้อหือ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ขับรถไปที่ location ที่เราจะถ่ายกันก่อน
เราจะทำอย่างนี้เลยใช่ไหม
เออใช่ มึงไปสภาพนี้เลย
เอ้ยมึงต้อง ต้องหวีต้องหวีนี่นะโอ้โหตาย
เดี๋ยวจะรั่ว
นี่นี่นี่ถ้าถ้าหวีผมให้เมียหวีงี้เลยหวีหวีหวีผมเมีย
เป็นไง โอ้โห
เออลวงลวงลวง
ไฮสาวล่ะ
ไอ้สาวอะ
เออไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ที่เราจะถ่ายกันนี่ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ location ที่เราจะถ่ายกันในวันนี้แล้วนะครับ ทุกคนนี่นะครับ จะต้องมีคนใดคนหนึ่งเปียกนะครับ ใครจะเปียกยกมือขึ้นครับ
ผมแน่ๆนะครับ
อ๋อรู้หน้าที่ โอเคไปเดี๋ยวเราขอตัวถ่ายกันก่อนนะครับ ทุกคนครับฉากแรกก็จะเป็นฉากอะไรก็คอยดูกันนะ
กูเตรียมตัวมาแล้วผิดประสานกูกด
ประธานไปแล้ว
กูเนี่ย
กล้องกดเลยไหมเห็นไหม หึ เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยป่าพูดแล้วป่าพูดแล้วนะ
ยัง
ยัง
เดี๋ยวไอ้ดิ้งไอ้โฟเอาไม้ให้ดิ้งดิอ๋อโมจินเยวอ้าวเหี้ยขากล้องกู
วานประธานแล้วกู
ดูฉาแรก ดูฉาแรกระหวานเลย
เดี๋ยว
เอาละพร้อมยังสามสองหนึ่ง
ดูชาแรก
ไอ้ว่าไหน
เป็นได้ เป็นได้อ่านดูประธาน ลงทุนที่ผายเลย
เอาครับท่าตื่นเต้นหุ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอายังเอายังสาม
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่งอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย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 ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
อุ้ย
ได้ไหมได้ไหม
ได้ไหมได้เฮ้ยติดว่ะติดว่ะติดว่ะ
ได้อะไรวะ เฮ้ยได้อะไรวะ
พอก่อน ตอนนี้นะครับเราก็ถ่ายกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเป็นหนึ่งฉากถ่ายเสร็จเป็นหนึ่งฉากมาดูเจ้าแม่หอยแล้วเจ้าแม่หอยใช่ไหม
จะไม่หอย
เป็นไงครับเจ้าแม่หอย
โอ้ก็เปียกสุดยอดก็ตามที่เห็นเลยนะฮะ
อื้อหือสุดยอดเลยครับ
อืม
คนนี้ต้องกดไลค์ให้คนนี้เลยครับ
สุดยอด ติดตามกันไปนะครับ
ไงครับเซียนดิ้ง
วันนี้ไม่เปียกครับ คลิปนี้ไม่เปียก
เฮ้ยรอดตัวไป
รอดตัวไป
รออย่างเดียวเลยเฮ้ย
รออย่างเดียวรอหมดวันเลยครับ
ไม่อยากแพนกล้องไปเลยอ่ะ
โอ้โห
เป็นไงครับ คุณวันนี้คุณโฟ
เขาหล่อจริง
สุดยอดครับ อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะครับผม
เดี๋ยวนี้ช่องเขาสองพัน sub เขาเริ่ม act แล้วนะครับเขาเริ่มใส่แว่นแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ครับ
เขาเริ่มเขาเริ่มเขาเริ่มมาสายแล้วนะครับ
เขาเริ่มอืมเขาเริ่มเขาเริ่มไม่ตรงต่อเวลาแล้วนะฮะตอนนี้
เออ เออ
เขาเริ่มมาสายแล้ว
นัดกี่โมงนะ
เขานัดกันเก้าโมงมาสิบโมงครับ
อืม
อ่า
รถติดครับ ผมบอกว่ารถติดครับ
รถติด
อืมรถติดรถติดแม่งชั่วโมงกว่าเลย
นะครับ
ครับผม
ฮะตอนนี้
ไม่ไหวเลย
ไปติดตามกันด้วยนะครับพวก RCN เซียนดิ้งอะไรต่างๆนะครับ ไอมอสเจ้ากระช่องอะไรทั้งมันนะคือ
ช่องอะไร
บอกแล้วเปลี่ยนชื่อ
เป็นชื่อเรา มอส A I P
มอส
มอส AIP
มอส I P
มอส RIP ครับผม อย่าลืมไปติดตามนะครับผม มอส
มอส RIP
มอสไอบี
VIP อ้าว RIP
ครับเมื่อกี้มึง RIP มึง VIP อ่ะโอ้โห
โอ เค ช่างมันปล่อยผ่านครับผมปล่อยผ่าน
ไม่ไหวเลย
อ่ะเดี๋ยวเราจะเหลือฉากที่ถ่ายที่บ้านกันนะครับ เดี๋ยวเราก็เดินทางไปผมขอนั่งพักสติอารมณ์แป๊บหนึ่งนะครับ ว่าบรรยากาศวันนี้ก็ร้อนนะครับดูดิ.